วันนี้มนุษย์เดินทางขอนำมาทำความรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งนับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของจังหวัดสระแก้วกันนะครับ นั่นก็คือละลุ ละลุนั้นเป็นภาษาเขมรนะครับ มีความหมายว่าทะลุ ทะลุนี่ก็ตรงความหมายเป๊ะๆเลยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นนั่นคือแท่งดิน เนินดินที่มีความสูงตั้งแต่ 2 ถึง 5 เมตรนะครับ แล้วก็มีรูปร่างที่เหมือนโดนทะลุทะลวงเลย เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะฮะ ที่เกิดจากน้ำฝนกัดเซาะสายลมกัดกร่อน การยุบตัวแล้วก็พังทลายของดิน จนเกิดมาเป็นสถาปัตยกรรมหรือประติมากรรมที่งดงามอย่างที่เราได้เห็นนี่แหละ ก็ต้องใช้เวลามาเนิ่นนานหลายปีครับ กลายเป็นความสวยงามแปลกตา และเป็นจุดขายด้านการท่องเที่ยวนะครับ สำหรับการท่องเที่ยวละลุนะครับ เราก็จะต้องกระจายรายได้ให้กับท้องถิ่นด้วยการนั่งรถอีแต๊กเข้าไปชม รถอีแต๊กเนี่ยก็เป็นรถที่ชาวบ้านเขาใช้ในงานเกษตร และก็ดัดแปลงมาเป็นรถเพื่อนำเที่ยวนะครับ ราคา 200 บาทเท่านั้นเอง แต่ว่านั่งได้ 4 คนนะครับ นั่นเท่ากับว่าจ่ายคนละ 50 บาท ได้ทั้งรถนำเที่ยวและได้มัคคุเทศก์ส่วนตัวด้วย เพราะว่าชาวบ้านที่เป็นคนนำเราไปเที่ยวเนี่ยก็จะคอยให้ความรู้ตอบคำถามต่างๆที่เราสงสัยนะครับ แล้วข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการท่องเที่ยวรูปแบบนี้เนี่ยผมนับว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นการป้องกันไม่ให้คนนะครับรถส่วนตัวกันเข้าไป เพราะว่าถ้าการขับรถส่วนตัวเข้าไปมากๆเนี่ยพื้นที่มันยังมีความเปราะบางนะฮะแล้วก็อาจจะพังทลายดินต่างๆก็อาจจะเสียหายได้สำหรับกิจกรรมในการท่องเที่ยวละลุนะครับ นอกจากเราจะไปชมความสวยงาม ไปศึกษาความรู้เรื่องธรณีวิทยา สิ่งหนึ่งที่จะตอบโจทย์นักท่องเที่ยวในยุคนี้มากก็คือการถ่ายรูปนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นสาย landscape สาย portrait สายเซลฟี่ รับรองว่าจะได้รูปที่ถูกใจแน่นอนครับ มีมุมสวยๆให้ถ่ายเพียบเลย แล้วก็การท่องเที่ยวของละลุเนี่ย เที่ยวได้ทุกวันนะครับ ทุกฤดูกาล ตั้งแต่เช้า 8 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นเลย ถ้าบางคนเป็นสายช่างภาพแนวรักธรรมชาติหน่อย ก็อาจจะขอต่อรองชาวบ้านกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าว่ากันว่าก็เป็นจุดที่ถ่ายดาวยามค่ำคืนได้สวยงามด้วย ส่วนเรื่องของฤดูกาลก็จะมีความงดงามแตกต่างกันไปในแต่ละฤดูนะครับ ฤดูฝนเนี่ยจะมีนาข้าวนะครับ เป็นประกอบความสวยงามด้วย ส่วนฤดูหนาวก็เย็นสบายนะครับ ไม่ร้อน แต่ฤดูร้อนเนี่ยก็ได้เรื่องของแสงเงา แสงธรรมชาติที่ค่อนข้างสดใสหน่อยนะครับ การท่องเที่ยวในเมืองไทยธรรมชาติในลักษณะเดียวกันนี้นะครับ ยังมีปรากฏการณ์แบบเดียวกันคล้ายกันที่แพะเมืองผีที่จังหวัดแพร่ แล้วก็เสาดินนาน้อยที่จังหวัดน่านนะครับ ดังนั้นถ้าคุณเป็นนักท่องเที่ยวไทยตัวจริงเนี่ยต้องเก็บให้ครบทั้ง3ที่นี้นะครับ แต่ถ้าใครสะดวกไปที่จังหวัดสระแก้ว ก็ไป สัมผัสความ งดงามของละลุได้นะครับ ละลุตั้งอยู่ที่บ้านคลองยางนะครับ อยู่ที่ตำบลทัพราช อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว ข้อมูลการท่องเที่ยวต่างๆ ผมใส่ไว้ใต้ลิงก์นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงหากมีโอกาสได้ไปเที่ยวจังหวัดสระแก้วนะครับ ก็ อย่าพลาดที่จะไปชมความสวยงามของละลุกันนะครับ